ถึงเมืองไทย ขออภัย หากขัดเคือง ขอใบต้น ฉีดเห็บศาสนา ขอศรัทธา คืนผ้าเหลือง ขอลดราคา อาหารโรงอาหารกลาง อันนี้เรื่องภายใน ขอราคายาง แพงเท่าข้าวแกง ขอเมสซี่เจ ให้ชาติไว้ลุย
ขอสักปุย อุ๊ย สักคืนพอ
แล้วไปตลอดขอโบกแท็กซี่แล้วไปตลอด ขอโบกแท็กซี่ แล้วไปตลอดขอ low cost เขกหัวเจ๊เกียว ขอความสุข คืนคนในชาติ ขอมารยาท คืนปรา ปลาย ยู เอส
พี่ขอเวลา หนูไม่ขัดข้อง พี่ขอปรองดอง แต่ฟังหนูไหม ขอตรวจสอบ จะฉุนทำไม ขอประชาธิปไตย เมื่อไหร่จะคืน
ขอประชาธิปไตย เมื่อไหร่จะคืน ประชาชนชาวไทยขอมีส่วนร่วมปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นจริงเพื่ออนาคตประชาธิปไตยของประเทศไทย อย่างยั่งยืนครับ ครับ
สุดยอดเลยครับ เป็นการแปลล่มนะฮะ
ขอให้เราได้ร่วมกันนะครับพี่น้อง